สวัสดีค่ะ วันจันทร์หนูสอบแล้วขอกำลังใจหน่อย เป็นกำลังใจให้นะ ขอให้สอบผ่านสอบได้ คะแนนดีๆ ซ้อมค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่คนเดียวเหรอ ใช่ วันนี้หนูอยากมาซ้อม เอ้ย หนูอยากมาไลฟ์ก่อน เพราะว่าจริงๆวันนี้หนูอยากไลฟ์ แต่ว่า ถ้าหนูซ้อมเสร็จก็น่าจะดึก วันนี้น่าจะซ้อมถึงดึกค่ะ ก็เลยมาไลฟ์ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้มาไลฟ์หาทุกคน ก็พรุ่งนี้วัน stage แล้วนะคะ พรุ่งนี้ stage วันเกิดหนูแล้ว fan meet วันเกิดหนูแล้วนะคะ ก็ใครที่ยังไม่ได้กดนะคะ ไปกดได้นะ ตอนนี้ยังกดได้ยังกดทันนะคะ คิดใหม่ได้นะคะ พี่ๆมากันใหม่ได้นะ กดใหม่ได้ คิดถึงมากหายไปนานเลย ช่วงนี้หนูติดเรียนค่ะพี่ เพราะว่าหนูจะสอบปลายภาคแล้วหนูก็เลย ต้องตามงานแล้วก็สอบอะไรอย่างงี้ด้วย แต่อาทิตย์หน้าหนูก็สอบปลายภาคแล้ว สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ อยากไปอ่ะ แต่ไม่ว่างจริงๆ ใครที่ไปแบบชวนพี่ๆน้องๆ ปู่ย่าตายาย มาดูได้เลยนะคะ ขอกำลังใจไปงานแฟนมีตพรุ่งนี้ค่ะ ก็ ถ้าใครมานะคะว่า จะรักสุดๆเลย โอ้ยสวยขึ้นไหมนะ ป้าจริงหรือเปล่า ว่าคิดถึงกันไหมคิดถึงวันนี้มาสวยนะเนี่ยวันนี้สวยไหมคะทุกคน วันนี้จะถ่ายคลิปด้วย กดแล้วเจอกันพรุ่งนี้ได้เลยค่ะ สู้ๆนะลูกวันนั้นติดสอบพอดีไม่รู้จะไปทันไหมแต่จะรีบไปหาแน่นอนโอเคได้เลยค่ะ วันนี้หนูก็ไปนะคะ คิดถึงที่สุดเลย ดีมากดีมากดีมาก ซ้อมเลิกดึกก็พักเยอะๆนะ ได้เลยไลฟ์อยู่เด้อ มาไลฟ์สักหน่อยแบบ วันนี้วันสุดท้ายแล้วแบบของการเรียน เพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะสอบแล้ว แล้วก็วันนี้มาซ้อมต่อ ก็เลยอยากจะให้ทุกคนแบบใครที่ยังไม่ได้กดบัตรนะคะ แบบอยากให้แบบตัดสินใจดูอีกทีนึงว่า แบบ พี่อยากไปไหมหนูอยากให้พี่ไปกัน สู้นะทำให้เต็มที่ได้เลยค่ะ กดบัตรวันเกิดหนูแล้วก็อย่าลืมกด stage BT ด้วยนะคะทุกคนทั้งสองรอบเลยเพราะว่าแบบไม่เหมือนกัน กดบัตรเรียบร้อยตั้งตาเจอหนูในวันพรุ่งนี้ได้เลย ได้เลย อยากให้มีไลฟ์สด มันไม่มีไลฟ์สดเนาะ พี่ยอมมาเลยค่ะ stage วันเกิดหนูพี่หายไปไหนมาเนี่ย ไม่เจอกันนานเลย ทุกคนจะบอกว่า ปวดหัวมาก ไลฟ์อยู่นะ อืม พี่ เดี๋ยวเราไปเรียกคนมาเนี่ยพี่ มานี่เร็ว ไลฟ์อยู่นะ พี่อันนี้เร็ว
ว่า
อันนี้เร็วอันนี้เร็ว เราเอาใช่
อันนี้ไลฟ์อยู่
เราเอาคนที่พรุ่งนี้จะขึ้น stage หันได้ไหมสวัสดีค่ะ <laughs> พี่มาแล้วกันหนูไหมอันหนึ่ง
พี่เพิ่งไลฟ์ไป
อ้าว ไลฟ์กับหนูหน่อยสิ
แล้ว
เดี๋ยวพี่รู้ไหมยาอยู่ตรงไหนอะ
อะไรด้วยฉันหน้าสด ยากเลย คือมันเคยอยู่ตรงนี้เว้ย
มันไม่มีอ่ะเมื่อกี้หนูเปิดแล้วอ่ะ คือมันมีแค่แอลกอฮอล์แล้วก็อะไรก็ไม่รู้แค่นั้น
พี่รู้สึกว่าพี่มีในกระเป๋าหรือเปล่า
หรือว่ามันอยู่ในกล่องนี้ มีแต่ยาดม
เออน่าจะอยู่ในกล่อง
สวัสดีค่ะ
กดหัวเหรอ
ใช่ ปวดมากแบบปวดมากเลย เฮ้ยอันนี้หรือเปล่า อันนี้ใช่ยา
ไม่ใช่นะ
เฮ้ยใช่
เอ้ยอ่านดีๆนะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่พารานะ
เอ้ยพี่
ไม่มันเป็นชื่อยามันไม่ใช่ยี่ห้อ
อ่า
มันจะไม่ได้บอกว่าสโตโมโตโมอะไรเลย
อะไรสโตโมโต
ยี่ห้ออะไร
งั้นต้องกินยาแล้วได้ เพราะว่าของพี่เดี๋ยวพี่กดบัตรเลยพี่กดไปแล้วหนูรู้นะ วันนั้นมันยังมียาอยู่เลยแล้วยามันหายไปไหนหมดแล้วอะ
ถามพี่ไอไหม
ไม่ถามพี่อะ กินให้ถูกนะ อยู่ห้องนี้แน่เลย มียาพาราไหม อะไรอยู่ เฮ้ พี่อย่าเพิ่งไป เปลี่ยนประตู ห้องนี้เสียงสวยนะ เย้ แต่เม็ดใหญ่มาก
อันนั้นมันคือนอนรีไทย
ได้อยู่
หนูอุตส่าห์ผวนคำแล้ว
เออค่ะ
เราอุตส่าห์นอนรีไทยแล้วแต่พี่เขากลับคำให้
กับเขาให้เรียบร้อยเลย พี่เป็นไง stage พรุ่งนี้ให้พี่ spoil
ซ้อมหน่อยไปซ้อมกัน อยากซ้อมจังเลย
ไม่ถึงเราหรอ
อืม
คือตอนนี้ห้องไม่ว่างเลยทุกคน เพราะว่า มีซ้อมหลายอย่างมาก Good night ว่า Good night แล้วหรอ ไปหลับแล้วหรออ๋อเวลา อาจจะไม่เท่ากันใช่ไหม เอาไปหาน้องเห็ดได้ไหม ไม่รู้นะสิเห็ดอยู่ไหนอ่ะ กินยาก่อนค่ะทุกคน หนูมาไลฟ์แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน
เกี่ยวยากเหรอ GY ก็ชื่อย่อ GY เสื้อ ก็น่าจะเกี่ยวยาก
อาจจะเป็นพี่เกต เกตย่า ถ้าไปหลายๆเลยคิดถึงสุดๆคิดถึงทุกคนเหมือนกัน อุ้ยแต่ใกล้ได้ไปซ้อมแล้วไหมเนี่ย โอเคทุกคนไปแล้วนะเดี๋ยวหนูต้องไปซ้อมแล้วหนูไปแล้วเนี่ยหนูอยากให้ใครที่ยังไม่ได้กดบัตรอย่าลืมไปกดบัตรนะคะทุกคนแบบว่า ยังมีให้กดบัตรอีกเยอะมากๆนะคะอย่าลืมไปกดกันแล้วก็สำหรับใครที่แบบยังไม่ได้กดแบบ stage BT ก็อย่าลืมไปกดกันนะทุกคน ไปแล้วเด้อ bye bye ไว้เจอกันพรุ่งนี้อ๋อพรุ่งนี้อย่าลืมใส่เสื้อวันเกิดหนูมาด้วยนะแล้วแต่เลยว่า อยากใส่ รอบไหน เพราะว่ามีตั้ง3ตัว โอเคไปแล้วนะบ๊ายบายไว้เจอกันพรุ่งนี้